สวัสดีค่ะ พบกับรายการเทศบาลของประชาชนเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมาติดตามในเรื่องของการแจ้งผู้เช่าให้ต่อสัญญาเช่าทรัพย์สินเทศบาลเมืองสมุทรสงครามค่ะ มาติดตามรายละเอียดกันเลยค่ะ เทศบาลเมืองสมุทรสงครามได้ประกาศเรื่องต่อสัญญาเช่าทรัพย์สินของเทศบาล ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 มีความประสงค์ให้ผู้เช่าทรัพย์สินของเทศบาลเมืองสมุทรสงคราม ตามสัญญาเช่าทรัพย์สิน 5 รายการ โดยให้ผู้เช่าทรัพย์สินมายื่นคำร้องต่อสัญญาเช่าได้ณงานผลประโยชน์ กองคลัง เทศบาลเมืองสมุทรสงคราม โดยไม่มีค่าเช่าและค่ารักษาความสะอาดค้างชำระ และเริ่มต่อสัญญาเช่าได้ตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 31 ตุลาคม 2567 นี้ ในอัตราค่าเช่า ดังนี้ สัญญาเช่าที่ดินบริเวณโรงเจฮาซุนตัวประกอบด้วย ค่าเช่าที่ดินเพื่ออยู่อาศัย ตารางวาละ 57 บาท 50 สตางค์ต่อปี ค่าเช่าที่ดินเพื่อทำการค้า ตารางวาละ 80 บาท 50 สตางค์ต่อปี และค่าตอบแทนการต่อสัญญาเช่า 200 บาท ค่าเช่าที่ดินบริเวณโรงฆ่าสัตว์ประกอบด้วย ค่าเช่าที่ดินเพื่ออยู่อาศัย ตารางวาละ 51 บาท 75 สตางค์ต่อปี ค่าเช่าที่ดินเพื่อทำการค้า ตารางวาละ 80 บาท 50 สตางค์ต่อปี ค่าตอบแทนการต่อสัญญาเช่า 200 บาท กรณีเช่าเพื่ออยู่อาศัย และค่าตอบแทนต่อสัญญาเช่า 300 บาท กรณีเช่าเพื่อทำการค้า สัญญาเช่าแผงตลาดผลไม้ ประกอบด้วย ค่าเช่าแผงบริเวณตลาดผลไม้ แผงละ 575 บาท และค่าตอบแทนการต่อสัญญาเช่าแผงละ 300 บาท สัญญาเช่าแผงในอาคารตลาดราชพัสดุและบริเวณโดยรอบ ประกอบไปด้วย บริเวณในอาคารตารางเมตรละ 46 บาทต่อเดือน บริเวณโดยรอบอาคารตารางเมตรละ 63 บาท 25 สตางค์ต่อเดือน และค่าตอบแทนการต่อสัญญาเช่าแผงละ 300 บาท สัญญาเช่าส้วมบริเวณตลาดราชพัสดุประกอบไปด้วย ค่าเช่าเดือนละ 11,000 บาท และค่าตอบแทนการต่อสัญญาเช่า 1,000 บาทค่ะ โดยให้นำเอกสารที่ใช้ในการยื่นคำร้องต่อสัญญาเช่าดังนี้ 1 คือทะเบียนบ้านฉบับจริง และ 2 บัตรประจำตัวประชาชนฉบับจริง ทั้งนี้ขอให้ผู้เช่าที่มีความประสงค์ต่อสัญญาเช่าแผงในตลาดผลไม้ และตลาดราชพัสดุ และบริเวณโดยรอบ ยื่นคำร้องขอต่อสัญญา ภายในเดือนกันยายน 2567 หรือก่อนทำสัญญาเช่า 15 วัน เพื่อให้คณะกรรมการพิจารณาการต่อสัญญาเช่าแผงในอาคารตลาดราชพัสดุ และอาคารตลาดผลไม้ของเทศบาลเมืองสมุทรสงคราม ได้ตรวจสอบว่าผู้เช่าได้กระทำการใดที่เป็นการผิดสัญญาในข้อที่เป็นสาระสำคัญหรือไม่ หากพบว่ามีการดำเนินการที่ไม่ถูกต้อง จะดำเนินการส่งหนังสือแจ้งให้ผู้เช่าทราบ และให้ผู้เช่าดำเนินการปรับปรุงแก้ไขให้เรียบร้อยก่อนทำสัญญา ทั้งนี้หากไม่พบการทำผิดสัญญา งานผลประโยชน์ กองคลัง เทศบาลเมืองสมุทรสงคราม จะดำเนินการทำสัญญาเช่าต่อไป หากผู้เช่ามีข้อสงสัยสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ งานผลประโยชน์ กองคลัง เทศบาลเมืองสมุทรสงคราม 034-766-416 ต่อ 143 ได้เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่ในปีงบประมาณหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ